เดี๋ยวจะพาชมวิวเด้อพี่น้องเด้อ ชมวิวชมวิว บรรยากาศสวยๆ ยังไม่เปิดในร้านกาแฟก็นี่ โอ้ขึ้นบันไดก่อนเด้อ 2 3 4 5 6 7 8 ขั้น แปลง8 ขั้น โอ้น้ำคือมันขุ่นแต่ว่า เพิ่มได้ใช้ระบบบำบัด
ไม่ค่อยไอ้สถานยังไม่ได้เปิด
โน ปกติมันขุ่นเกินเนี่ยโอ้เขามาเอานั่นออก แต่ก่อนจะมีไอ้ต้นนั่นเต็มนี่เอง ต้นไหนเนี่ยนี่ ต้นทูบนี่นะ เขามารื้อมันเลยขุ่นเลย โอ้
ให้กันน้ำเกลือ
โอ้พาชมภาพสวยๆ พาชมวิวด้วยพี่น้องเด้อนี่ วิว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 
หลายตัวเนี่ยมันไอ้ที่เลย
โอ้2 โมงพอดีเลยว่ะ พาชมวิวพาชมวิว เป็นสถานท่องเที่ยวอย่างว่าพอด้านในเขาจัด เป็นสวน สวนดอกไม้ สวยงามมากพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้พามาชมนะครับเป็น เราเรียกว่าเรือนจำแห่งการท่องเที่ยว คือทุกวันนี้เขาจัดให้ดูสวยงามให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ใครเข้ามาก็ได้ดูได้ชมได้ เห็นคือดูแล้วมีความสุข นะครับการมาเยี่ยมญาติก็จริงครับแต่ว่า ก็ถือว่าเขาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงามมาก นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมด้านล่าง นี่พาชมบนวิวก่อนครับวิวสูง สวยๆครับนี่ สวนดอกไม้เลย
มันตุ้ย
เดี๋ยวนู้นเดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนู้น <laughs> เขาทำสุ่มไก่เห็นไหมสุ่มไก่ยังสวย
ถ่ายรูปมือเลยโอ้โหมันกลับมา ตาวันถ่ายรูป
ไปลงไปชมข้างล่าง วันนี้พามาชม
เดือนผมทำผมเดือนอยู่ใน
น้ำตกมาอย่างไงมันไหลลงรูหายไปเลยเดี๋ยวนะ
มันอะไร
นี่
อ่านดูกัน
บรรยากาศสวยมากพี่น้อง จะพามาชม วันนี้มาดามาเซลฟี่มา ไม่งั้นจะได้ภาพสวยๆอยู่
ใครที่ว่า ที่เชื่อเป็นลูกเขาเลย
ฝั่งทางโน้นจะมีต้นมะพร้าวปลูกตามขอบสระ กว้างขวางมากครับ ยาวไปนู่น ถ้าน้ำเขากำลังโมดิฟายใหม่ ปกติน้ำในสระจะใสมาก นี่พาชมด้านล่าง นี่คือบรรยากาศด้านล่าง ทำสถานที่ได้สวยงามมาก โอ้ นี่ชิงช้านี่ บรรยากาศ บรรยากาศ โอ้ หนูน้ำไหลรอบๆ
ไหลนู่น อ้อมหน่อย ไหลอ้อมหน่อย
เออ ไปทางไหนก่อนจะสวย <laughs> โอ้ สวยแต่ว่า มา ใครจะถ่ายรูปลงเฟซมาตรงนี้เด้อ จะถ่ายให้นี่
ได้อย่างนี้เลย เราถ่ายรูปนี่
เออ
โอ้ เดี๋ยวกลับมา
นี่ต้นไหนคือใบสีสวยจังหึง เออ ทำไมใบสีทองวะ
ครับ ปลาคาร์ฟ
โอ้ ตัวใหญ่อยู่หนู
ปลาคาร์ฟตัวเด่น
เออ นั่นแหละ น้ำ
นะ ตะเด่นไปนั่งรถจะถ่ายลงเฟซให้ นี่นะ
ดังอีกเลย
นี่ ดังอยู่เป็นไดหนู มาบ่อนเก่าอย่างงี้
ปลาคาร์ฟ
โอ้ มะพร้าวหัวสีกำลัง
เอ๊ะไปเลย
เดี๋ยวจะดัดแปลงทำไป
มันลุกหายแล้ว เมื่อกี้โผล่นี่สองตัวใหญ่ๆ โอ้ ต้นไม้นี่สวยว่ะ นี่คือทีมงาน เออ แปลกต้นอะไร ทำไมใบเหลืองสวยแท้วะ
ไว้รูปนั่นนั่น
ตู้เย็นมีแต่เครื่อง
สวยงาม สวยงามมากครับพี่น้อง ไหน แม่เอง เขาเขียนย่อ รจอ รจอ เออ รจอ เอาแต่ภาษาอังกฤษเมื่อกี้มองดู <laughs> เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เออ นี่ไปซอยนี่แหละ
ครับ มานี่ มาเชือกขาดหมดหรอ
ไหน โอ้ เออ นี่
ขับมาให้มันนั่งจิบกาแฟ
ไอ้เจ้าเป้เลย
ไม่จิบกาแฟเนี่ย
แล้วก็นั่นเชือกอะไรเนี่ย
เชือกกัดมา
ก็นั่นเดี๋ยวมาเชิญ
โอ้ คนขับม้า นี่นะ คนนี้นะขับม้านู่น
อะไร
คนขับม้าเหรอ คนนี้รถ
<laughs>
มันดื้อหลาย
แม่
เชือกขาด
สู้ไม่ได้เชือกขาด
เชือกขาด
เออ แม่น แม่น แม่น
แต่ละท่า
แม่น นี่คนขับม้าเด้อ นู่นมา
จะไปว่าอย่างไร เขาบางใหญ่เลย ไปจะเอียงเทเลเลย
ม้าคือเขายาวแต่ว่า
ถึงจะอยู่เลย
เออ
นี่หมานี่อะไร ยีราฟเหรอ
ตัวเมียบ่ เก่งตัวเมียบ่
เออ ดูอย่างไอเดียเขาไว้เด้อนี่ คือเด้อนี่
ยีราฟ
โอ้ หนูหลายอยู่เด้อ เองเห็นไม่หมด หนูทั้งหนูกับแม่หนู เออ
มาเจ้าลูกกระป๋อม
ไอ้นั่นเรียกอะไร ไอ้
มาเจ้าลูกกระป๋อมเนี่ย
อะไร ไอ้
เฮ้ย ม้านั่งอะ หรือเปล่าอัน
เอาลูกไอ้นั่นมาใส่
อะไรที่ไอ้หุ่นไม้นะ หุ่นไม้ที่มันชอบฆ่าคน มันชอบทำไง เขาเรียกอะไร หนังเรื่องไหนถึง แบบนี้แหละ ที่หุ่นไม้ โอ้ หนูมีรถเยอะ โอ้ รถมอไซค์ รถมอไซค์ <coughs> พามาชมเรื่อยๆ
โอ้ย งัวควาย
โอ้ บรรยากาศสีทองสวยจริงๆ ว่ะ เออ นี่เขาก็ยังทำได้
ควาย
<laughs> เขาอย่างยาวเลยหนอ เออ
ชะแงะดูคนไง เวลา
ชะแงะเอง ถูกแล้วก็ทำงี้แหละ เวลา
บังกัน
เออ ไม่ต้องให้มันตรง อันนี้จะมีรถขับด้วยเด้อนี่ ผลิตจากยางรถยนต์ครับพี่น้องนี่ ไอเดียจริงๆ เด้อนี่ ข้างหน้าสองล้อ ซ้ายขวา ไอเดียจริงๆ โอ้ บรรยากาศสวยๆ พาไปชมบรรยากาศสวยๆ โอ้ เขาเรียกเขาไปเยี่ยมละมั้ง ไปสามคนนั่นแหละ มาชมวิวสวยๆ ครับพี่น้อง ดอกไม้สีทอง นกเนี่ยทำไมนี่ สวยมาก นี่คือไอเดียจริงๆครับนี่ ผลิตจากขอนไม้นะครับนี่ สามารถดัดแปลงได้ ตัวอะไรก็จินตนาการเอาเองเด้อนี่ นี่ก็ทำจากปีกไม้นี่ ไอเดียจริงๆ ทำเพิ่มสีไปมันก็ดูสวยงาม นะครับนี่รีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันเด้อครับนี่ เราสามารถเอาไป ประยุกต์ใช้ ดูสวยงามได้ ประยุกต์ใช้ได้ครับ ใช้สวยงามได้ มีหลากหลาย ชอบแบบไหนประยุกต์ใช้ได้ วิวสวยๆครับ หาชมยากนะครับวิวสวยขนาดนี้ เหมือนกันได้ไปเที่ยวเมืองนอกเลยที่ครับนี่ ดอกไม้ต้นไม้ มีการตกแต่งให้ดูสวยงาม พามาชมบรรยากาศโดยรอบครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบ ปกติมันกว้างเนาะครับถ้าเดินให้ทั่วมันคงไม่ทั่ว จะมีสวน อันนี้จะมีต้นกล้วย เหมือนกับสวนผสมนะครับมีกล้วยมีหม่อนมีไผ่ ไผ่ก็จะมีไผ่หลายสายพันธุ์มีมะขาม มีมะยมมีโอ้หลายอย่างครับพี่น้อง แล้วจะพามาชมอีกบ่อนหนึ่ง สวยๆงามๆ